ยังดูรุ่นๆอยู่เลยนะฮะ รองประธานสโมสร นครปฐมซิตี้นะ มาตอบไทยรัฐสปอร์ตเรื่องสปอนเซอร์ที่คาดอก ทั้งเสื้อซ้อมแล้วก็เสื้อแข่ง มันมาจากเว็บใช่ไหมเว็บอะไรพวกเรารู้กันในฐานะที่เข้าใจ เขาบอกว่าเงินจำนวน 200,000 มันเป็นเสื้อ ก็คือน่าจะเสื้อกางเกงนะ ถ้าเสื้ออย่างเดียวนี่ยิ่งหนักเลยนะ จำนวน 400 ชุด ไม่รู้แยกยังไงนะ เสื้อซ้อมเสื้อแข่งเท่าไหร่เขาไม่ได้บอกรายละเอียด ถ้าเป็นเสื้อแข่ง 400 ชุด มูลค่า 200,000 บาท รวมค่าสมัครแล้วเนี่ย พี่กูอยากจะมาแชร์ในเรื่องนี้ในฐานะคนเคยทำฟุตบอลแล้วก็ส่งรายการช้าง FA ครับเหมือนกัน เสื้อแข่งหรือชุดเนี่ยจำนวน 400 เนี่ย มันยากมากในการที่จะขาย แล้วก็เอามาเป็นรายได้ของสโมสรหรือทีม ในการเตรียมทีม หรือเตรียมการแข่งขัน ค่ารถลาม้าช้าง ค่ากิน ค่านอน คือมันสามารถทำได้ครับ ถ้าคุณเป็นคนทำทีมที่มีคนรู้จักในท้องถิ่นเยอะๆ คือมีเพื่อนพี่น้องฟุตบอลเยอะๆ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ใช้โซเชียลมีเดียเก่งๆ พอเขาเห็นใช่ไหม อย่างอันนี้ทำสัตหีบ FC ชื่อสัตหีบใช่ป่ะ มันก็จะมีเพื่อนพี่น้องฟุตบอล แล้วก็คนที่ติดตามเราทางโซเชียลมาสั่ง ถ้าจำไม่ผิดไม่ถึง 400 นะ น่าจะประมาณ 300 น่าจะสั่งมา 300 ตัว ถ้าจำไม่ผิดนะ สองสีด้วยนะ สีส้ม สีน้ำเงิน ขายหมดครับ ขายหมดมันก็ไปหักลบจากงบที่ประธานสโมสรเนี่ย เจ้านนท์เนี่ยรุ่นน้องถึงสมุทรเนี่ยตั้งไว้ประมาณเกือบ 300,000 บาท เกือบ 300,000 บาทที่บอกเนี่ยใช้ 2 รายการนะ 1 ก็คือไทยลีก 5 1 รายการ 2 ก็คือช้าง FA ครับ นี่รวมค่าสมัครเป็นสมาชิกสมาคมด้วยนะ อยู่ในงบเกือบ 300,000 บาท หักลบค่าเสื้อแล้วก็น่าจะช่วยให้มันขาดทุนน้อยลง ไม่มีกำไรขาดทุนอย่างเดียว ส่วนเรื่องค่าสมัครช้าง FA ครับ ที่รองประธานสโมสรบอกว่าไอ้เงินส่วนนี้เขาให้เป็นค่าสมัครด้วย ไม่รู้ว่าเป็นค่าสมัครส่วนไหนนะ แต่ถ้าเป็นค่าสมัครรายการช้าง FA ครับอ่ะ ปีที่พี่กูส่งอ่ะ ไม่มีนะครับ มันคือค่าประกันทีมอ่ะพูดให้ได้ยินอีกครั้งหนึ่งจะได้มีข้อมูลเพิ่มเผื่อใครจะส่งในอนาคต แล้วก็จะได้รู้ว่าไอ้ช้าง FA ครับอ่ะมันเป็นค่าประกันหลักหมื่น แล้วก็พอแข่งเสร็จทำเรื่องไป ได้คืนมาเป็นเช็ค แล้วก็เอาเช็คไปขึ้นเงินก็จะได้เงินส่วนนี้คืนก็เท่ากับว่า ไม่มีค่าสมัคร คนก็สงสัยครับว่า ทำไมถึง รับงบสนับหนุนจริงจริงไม่จริงไม่รู้นะเป็นชุด400ชุด โดยไม่มีแผนการขายหรือ แผนง่ายๆก็คือ ขายให้กับนักบอลในทีมซึ่งคัดมาได้ประมาณ10กว่าคน มันดูยังไงก็ไม่พอครับมันถึงต้องไปเก็บเด็กเพิ่ม1,000 กว่าบาทเพิ่ม400กว่าบาท รถกระบะคันน้อย นอนวัด ถ้ามีประสบการณ์ แต่ดูอย่างที่บอกไงว่ารองประธานสโมสรยังดูรุ่นๆอยู่เลยซึ่งไม่รู้ว่าประธานคือใครนะมันมาได้แค่รองประธาน ซึ่งเป็นคนทำทีม น่าจะเป็นโค้ชด้วยมั้งเพราะเห็นภาพซ้อมด้วยซ้อมทีมสนามซ้อมก็ดูแล้วแบบ เขาคงอยากทำใจรักจริงๆโอกาสเข้ามาแล้วแต่ ไม่มีประสบการณ์มั้ง ดิว ไม่เป็นมั้ง ดิวขอเงินสดมาสัก100,000ยังพอว่าครับ100,000นี่ก็พอที่จะ มีค่าเดินทางมีค่าที่พัก พอที่จะไปแข่งได้อย่างไปกลับเนี่ยอย่างสมุยก็ได้ ไม่ต้องบินไปเลยนั่งรถไปต่อเรือเนี่ย100,000เนี่ยพอ คิดแบบเร็วๆเลยยังไงก็พออาจได้ค่าน้ำที่สนามซ้อมที่คนดราม่าว่าทำไม น้ำไม่มีให้ ถ้าทำทีมคนเดียวอะดูแล้วอย่างรองประธานสโมสรเนี่ยเป็นทั้งรองประธานสโมสรเป็นทั้งโค้ช ไม่รู้ว่าผู้จัดการทีมทำงานไหมเพราะว่าเห็นมีผู้จัดการทีมเพิ่งจะมารับช่วงต่ออะไรแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาควบหมดทุกตำแหน่งหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย ไม่มีน้ำครับ เหมือนสมัยพี่กูทำใช่ไหมทีมโครงสร้างง่ายๆ มีประธานสโมสรมีโค้ชมีผู้ช่วยโค้ชมีกัน3คนอ่ะนักบอลร่วม10คนเกิน10ประมาณ20ก็เป็นคนโตเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว บางวันน่ะน้ำมีบางวันมีลงทีมเนี่ยอาจจะมีให้แต่ถ้า วันปกติก็จะบอกว่าให้พาน้ำกันมาเองให้หาน้ำกันมาเอง เพราะมันเหมือนกับมาด้วยใจกันทั้งนั้น ไม่มีใครได้เงินเดือนไม่มีใครได้เบี้ยเลี้ยง มาเอาโอกาส เล่าไว้เป็นประสบการณ์เผื่อใครจะทำนะครับไม่พร้อมอย่าทำบอกอย่างนี้ดีกว่า มันจะเป็นภาระแล้วก็มันเหมือนกับขายฝันขายความหวัง ให้คนที่เขาพร้อม พร้อมในที่นี้ไม่ใช่พร้อมเรื่องนักบอลนะนักบอลมีมากครับที่หลุดจากระบบแล้วอยากได้โอกาสอยากได้ครั้งหนึ่งในชีวิตประสบการณ์การเล่นฟุตบอล เคยเล่น บอลในรายการของ FA Thailand สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยมาแล้วเคยเล่นช้างเอฟคัพมาแล้ว แต่ส่วนที่พร้อมก็คือการบริหารจัดการส่วนเรื่องผลการแข่งขัน มันเป็นกำไรครับแพ้ก็ยังเป็นกำไรอย่างที่บอกอย่างที่มิก้าบอกเวลาไปเจอทีมที่เล็กกว่าต้องเล่นเต็มที่เป็นการให้เกียรติคู่แข่งถูกต้อง เราส่งทีมไปนะ คนทำทีมยิ่งคนที่เป็นโค้ชหรือประธานสโมสรนะ คือคุณต้องเสียสละมาก เปอร์เซ็นต์ในการที่จะชนะในรายการใหญ่แบบเนี้ยมันน้อย ที่ส่งก็คือโอกาสสำหรับคนที่เขาไม่เคยได้รับ หายากในประเทศนี้ เมื่อไหร่ที่ทำธุรกิจแล้วมันอาจจะมีเงินมั่งหรือจะแก้เคล็ดอะไรบางอย่างเหมือนประธานสโมสรที่มีลูกยากตอนนั้น อย่างพี่กูไม่ได้อะไรนะ มีแต่เสียเวลามีแต่ไปเหนื่อย แต่เราก็อยากได้ประสบการณ์นั้น อยากมีประสบการณ์ในการทำทีมโค้ชฟุตบอลบริหารจัดการ โดยที่ไม่ต้องควักเงินเอง และแต่สำคัญคือและไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เดือดร้อนทีนี้ก็คือนักบอล เขาไม่รู้หรอกเขาอยากเล่น อะไรเขาก็ได้หมดแหละ จังหวะที่ลงเรือลำเดียวกันแล้วอะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่พร้อม หรือบริหารไม่เป็น หรือไม่มีเงินอยู่ในมือ นายทุนให้มาได้แค่ลม ให้มาได้แค่ของ อย่าทำครับ ทุกอย่างมันต้องใช้เงิน เราไปขอเขาเติมน้ำมันฟรีไม่ได้ เราไปขอเขานอนฟรีไม่ได้ อย่างวัดนี่ก็ยังต้องช่วยบริจาคให้วัด ก็ยังเป็นค่าใช้จ่าย ถ้าอยากทำจริงๆ โอ้คลิปนี้ยาวหน่อยนะ แต่สำหรับคนทำฟุตบอลนะ จะเข้าใจ ถ้าอยากทำจริงๆ มันมีบอลเด็กบอลเยาวชนมันใช้ไม่กี่พัน 8 9 10 11 12 feel เหมือนเป็นโค้ชฟุตบอล feel เหมือนทำฟุตบอลเหมือนกัน แต่แค่ย่อส่วนเป็นนักบอลจิ๋วนักบอลมินิไอ้แบบเนี้ยคุณสามารถค้าขายหรือทำงานแล้วเก็บหักส่วนหนึ่งเนี่ย มาส่งเด็กมาดึงเด็กรวมๆกันเด็กที่ไม่ค่อยได้โอกาสจากสังคมชุมชนประเทศ พ่อแม่สนับสนุนไม่ไหวพ่อแม่ทำมาหากินก็แย่แล้ว ก็ได้คนอย่างพวกเราเลยแหละครับ ที่ชอบฟุตบอลไปทำตรงนั้นครับ ไปทำตรงนั้น แล้วมันจะไม่มีใครมาเจ็บกับเรื่องนี้ ตัวคุณเองก็ไม่ต้องเจ็บตัวด้วย สวัสดีครับ